ราคาทองคำนะครับเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับอยู่ๆก็ไหลลงมาเมื่อตอนเช้าวันนี้ครับตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะอยู่ๆก็ไหลลงมาแรงหรือนี่เป็นสัญญาณของตลาดฟองสบู่ราคาทองคำกำลังจะแตกหรือเปล่า วันนี้นะครับผมอยากมาชวนเพื่อนๆลองสังเกตพฤติกรรมของการซื้อขายราคาทองคำปัจจุบันนะครับผมรู้สึกเอ้ยแอบรู้สึกว่าเหมือนราคาทองคำอะตอนนี้ราคาที่มันจะขึ้นสูงที่สุดแล้วนะครับณช่วงเวลานี้นะเพราะสังเกตหลายๆอย่างที่ผมสังเกตนะครับหนึ่ง อยู่ๆก็มีคน จากที่ไม่เคยสนใจทองคำเลยก็แบบเฮ้ยมาสนใจทองคำอยากจะซื้อทองคำเก็บอยากจะเก็บออมทองคำซึ่งก่อนหน้านี้ตอนละทองคำราคา สี่หมื่น ห้าหมื่น เขาไม่เคยสนใจเลย สิ่งนี้ผมมองว่าเป็นหนึ่งสัญญาณได้นะเพราะว่าถ้าทุกคนซื้อแล้วขึ้น แล้วกำไรหมด แล้ว มันเป็นไปได้เหรอที่ทุกคนจะกำไรหมด ผมมองว่ามันอาจจะเป็นพฤติกรรมของคนที่มีราคาต้นทุนที่ซื้อมาก่อนอันนี้ต่ำๆครับ ที่เป็นเจ้าใหญ่ๆที่เก็บออมอาจจะเริ่มการเทขายเพื่อเก็บกำไรทองคำโดยสัญญาณที่เป็นข่าวดีตรงนี้ครับมันจะเป็นจุดที่ดึงดูดนะให้นักลงทุนรายใหม่ที่ไม่เคยสนใจในการซื้อทองคำครับพยายามเข้ามาเก็บซื้อเก็งกำไรและคนที่มีทองคำต้นทุนราคาต่ำกว่านี้ก็จะเป็นโอกาสที่เขาสามารถที่จะขายได้ เพื่อนๆคิดว่า วิธีแบบนี้ เป็นวิธีที่ใช้สังเกต ราคาทองคำว่ากำลังจะฟองสบู่แตกได้หรือเปล่า